สวัสดี baby นาตาชานะคะ daddy เดินเข้ามาหา หนูก็ยิ้มให้ daddy น่ารักที่สุดเลย น้องยิ้มหวานไหนเอายิ้มออกมาสิไหนลองยิ้มหวานให้หน่อยได้ไหมคะ โอ้โหยิ้มหวานให้ daddy ได้ไหมไหนอยู่นี่นะ นี่หน้า daddy อันนี้กล้อง ไหนยิ้มหวานให้ daddy ไหม โอ้ น่ารักที่สุดเลย baby ให้ daddy อุ้มไปเล่นไหม หรือหนูอยาก chill อยู่บนเตียงคะ หนูดู chill มากเลยอ่ะพลิกไปพลิกมาอยู่บนเตียง ถึงนะคนสวยโอ้โหยิ้มหวานอีกแล้ว อุ้มนะ อุ้มได้ไหม เอาไงดีคะ เห็นชิลจังเลยอ่ะ นี่นะคะ baby นาตาชากับ daddy โอ้ Good morning ค่ะทุกคน โอ้โห มือหนูบังแสงเล็กน้อยนะคะ หน้าเลย แปลกๆยิ้มหวานน่ารักจังเลย อ๋อ ดุกดิกดุกดิกเขินตัวเองเหรอคะ อ๋อ ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวจะบอกว่า เมื่อกี้เราถ่ายกันอยู่แล้วมันก็ดับไปเลยลูกเพราะอะไรรู้ไหม มือถือแบตที่เต็มอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้ก็นั่งลบวิดีโอเต็มไปหมดเลยนะคะ จะได้เก็บวิดีโอใหม่ของบูบูได้ แต่ว่าเมื่อกี้บูบูเรียก daddy แบบนานเรียกแบบ เหมือนกับบอกให้ daddy คุยกับบูบูคุยกับบูบูเล่นกับบูบูดีกว่า เร่ง daddy มากๆเลยลบแทบไม่ทันเลยรู้ไหม อ้อน daddy ตลอดเลยอะเราอะ น่ารักมากเลย รู้ป่ะ เมื่อกี้เรียก daddy เลยอะ เรียกเหมือนจะกรี๊ดเลยรู้ไหม จำได้ป่าวว่าทำยังไงไหนทำให้ดูสิ เขินตัวเองเหรอ เด็กอะไรก็ไม่รู้น่ารักเนอะในเนี้ย แต่ก็น่าเขินอยู่หรอก